มาถึงบ้านก็ได้คำถามเลยทันที แต่ก็ต้องตอบนะคะ เพราะว่าโดนถามมาอย่างนี้แล้ว เราจะหัวเสียอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคน ผู้หญิงทำงานบาร์น่ะ ฝรั่งคนรวยๆน่ะ เขาจะเอาไปเป็นเมียเป็นแม่ของลูกเขาหรือ อืม ถามเมียฝรั่งนะคะ อ่า จะตอบตรงๆเลยนะ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็คืออย่ารับนะ อืม คำแรกที่ถามมาเนี่ย คือเอาส่วนไหนคิดก่อน เคยพูดอยู่เปล่าๆนะคะ ทุกคนว่าฝรั่งถ้าเขาจะรักใครนะเขาไม่ได้ดูว่าผู้หญิงคนนั้นทำงานอะไรมาก่อน หรือเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไง ถ้าเขารักก็คือรัก ถ้าเขาชอบก็คือชอบ ยิ่งชอบยิ่งตามตื้อยิ่งจีบ อืม แต่ถ้ารักเลยก็ขอแต่งงานณบัดนั้นเลย จริงๆ นั่นคือกรณีของฝรั่ง ก็ดูทุกคนต้องดูนะโซเชียลมันไปถึงไหนแล้ว ให้ดูน้อย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ยอืมมานั่งถามกระจิกลิกกระจอกหลอกเนาะเออ อยากจะบอกว่า ฝรั่งนะ ให้ดูเมียปัจจุบันเนี้ย เมียปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนเมียฝรั่งนะ บางทีเขาไม่ดูวุฒิการศึกษาหรอก เขาดูแค่ว่าคนคนนั้นเป็นคนดีพอไหม ดีสำหรับเขานะ ไม่ได้ดีสำหรับคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาไม่ต้องการว่า ผู้หญิงจะต้องไปคัดเลือกมาต้องเอาเกรด A เกรด B อะไรทำนองนั้น มันไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลานะทุกคน เออ ผู้หญิงก็คือผู้หญิง คำว่าแม่เราขนาดว่าแม่เราคลอดเราออกมา เขายังไม่ได้คัดลูกว่าลูกคนนี้ดีหรือชั่วยังไง เขาไม่ได้คัด เขาก็รักเท่ากัน แต่กรณีฝรั่งจะแตกต่างออกมานิดนึงนะ รักก็รัก วินาทีนั้นรักก็คือรัก แต่เมื่อไหร่ชังก็คือชังนะ อืม อย่าหวังกอบโกยเขาเป็นเด็ดขาดนะทุกคนนะ นี่แหละคือเหตุผลอยากจะเล่าให้ฟังนะ บอกมาแล้วก็ ถามมาแล้วก็บอกไปแหละนะ เออ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ยเหนื่อยนะคะ ถ้าอยากได้ผัวฝรั่งที่รวยน่ะ หาเอาโลดเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่าถ้าถามตรงนี้มาเนาะว่าฝรั่งน่ะเขาจะเอาไหม ผู้หญิงทำงานบาร์ไปเป็นเมียน่ะ ก็ดู เขาไม่เคยมาวอแวร์หรือว่ามาถามว่าเอ่อเมียอยู่อยู่ในยุโรปเนี่ย หรือว่าเมียคนไทยเอ่ออยู่ต่างประเทศเนี่ยทำงานอะไรกันมาบ้าง ฝรั่งไม่เคยมานั่งพูดมาเม้าท์มอยนะ ถ้ามันไม่แค่ๆจริงๆนะเอาจริงๆ นี่คือคำตอบที่สาวสว่างจะให้เลย อย่าเพิ่งติดงงทุกคนตัวนี้น่ะ เออ ตรัสรู้ให้มันผ่านก่อน เพราะการเลือกคู่นะ มันไม่ใช่การเลือกเอ่อรองเท้าใส่นะทุกคนนะ เออ เลือกคู่เนี่ยมันคือทั้งตลอดทั้งชีวิตของคุณนะ ถ้าได้คู่ดีก็คือดีไป แต่ถ้าฝรั่งเขาชอบใครเขาจะเป็นสไตล์นั้นจริงๆ อันนี้ไม่จกตา เพราะสาวสว่างเนี่ย นั่งดูมองดูหลายคู่ตอนมีหลายคู่แล้ว หน้าตา กิริยาแล้วแต่ อืม ชอบใครอรรถรสไหนก็เอาตามนั้น ไม่เห็นจะมาต้องดูหนึ่ง ต้องดูดีไหม ต้องสวย ต้องดูแพงไหม หรือว่าต้องเป็นข้าราชการมาไหม ไม่เกี่ยวเลย แล้วแต่ อืม อันนี้คือต้องไปทบทวนแล้วก็คิดให้เยอะๆเลยนะคะ คำถามกับคำถามนี้นะ เพราะบางทีน่ะ หนึ่งในการถามอย่างเงี้ย มันเหมือนกับดูถูกกันและกันเลย อืม อย่าให้มันเกิดขึ้นทุกคน เพราะอะไรเราพี่น้องชาวไทยด้วยกัน รักก็รักด้วยความห่วงใยกันและกันดีกว่า อย่ารักเพื่อชิงและก็ชังนะคะ เพราะหลังจากนั้นมันก็จะไม่มีข้อดีเกิดขึ้น เนาะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่ดีๆก็อยากจะเล่าสู่กันฟังนะ แต่ว่าไอ้คำถามเจออย่างนี้มาแล้ว ถ้าไม่พูดมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ตอบยิ่งจะไปกันใหญ่ คราวนี้ชัดเจนนะคะทุกคนนะ อย่าไปคิดเยอะ ขอให้มันได้ก่อน ขอให้เดินทางมาได้ก่อนนะคะ แล้วเวลาเราเลือกคู่ปัจจุบันนี้นะ ดูดีๆ ไม่ใช่จับปุ๊บได้ปั๊บอะไรทำนองนี้แล้วท้องปั๊บอะไรทำนองนั้นอ่ะ เออไม่เอานะคะทุกคน อันนี้เตือนกันไว้ก่อน เพราะว่าฝรั่งเขาไม่รับผิดชอบณโมเมนต์นั้นของเขานะทุกคนนะ คือคุณอยากมี feeling good คุณก็ได้ด้วยกันนั่นแหละ แต่หลังจากนั้นก็คือว่าตัวใครตัวมันนะคะ เออ นั่นเขาเรียกว่า one night stand จริงๆ เออ ถ้าใครฉลาดก็คือจะรู้ทันเกม แต่ถ้าใครไม่ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้ก็คือจะเล่นนอกเกมน่ะ เราก็เตรียมตัวฉีกผ้าอ้อมเองก็แล้วกันนะคะทุกคน <laughs> นี่แหละคำตอบสุดท้ายที่จะบอกให้ เป็นห่วงกันแล้วกันนะคะ เราเป็นคนไทยด้วยกันมีอะไรถ้อยได้ถ้อยอาศัย มีอะไรพูดจากันพออ่าหอมปากหอมคอไม่ต้องแบบอะไรกันมากมาย อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะ เรามาอยู่ที่นี่ทุกคน สาวสว่างก็เห็นคนที่เขารวยเขาก็รวยรวยจริงๆ ถามว่าเขาทำงานอะไรมาไหมไอ้นั่นไม่สำคัญเลย สำคัญที่ว่า เขาทำยังไงเขาถึงได้ผัวรวยเขาทำยังไงเขาถึงได้วาสนาบุญหนักศักดิ์ใหญ่ได้ผัวดี อืม นั่นน่ะส่งเสียไม่ต้องไปทำงานมาหากินอะไรทำนองเนี้ยน่ะ เราไม่ต้องไปทำงานงกๆอย่างสาวสว่างเนี่ย แฟนน่ะดีนะแต่ เราก็ต้องทำมาหากินช่วยกันและกัน นี่คือคำตอบที่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆเออ ได้คำตอบตัวนี้แล้วนะคะมองโลกให้แง่ดีขึ้นนะ ไอ้ที่มันได้ร้ายที่ผ่านมาน่ะที่เราคิดกับคนอื่นได้ร้ายให้มันลดลดลงทุกคน โลกเรามันจะได้สูงขึ้นมันจะได้ไม่ดิ่งลงอืม จริงๆโอ้โห เนาะแต่ละท่านนี่ค่อยก็จะเงิดเหลือเกินแหละ เวลาเราว่างๆเราก็หาศึกษาไว้นะคะศึกษาหาความรู้ไว้เราไม่รู้อะไรเราก็ศึกษาตัวนั้น คนอื่นเขาจะไม่ได้ด้อยเราทุกคนจริงๆ แล้วไอ้ที่เราพูดกันอยู่ปัจจุบันเนี้ยสาวสว่างก็ไม่ใช่คนดีเด่นอะไรนะจริงๆนะ แต่ เราเลือกที่จะเรียนรู้ เราเลือกที่จะทำความเข้าใจอะไรสักอย่างที่เราอยากจะรู้อะ ให้มันถ่องแท้มันถึงได้อยู่กันได้มันถึงได้ อยู่ได้ถึงปัจจุบันนี้อยู่ทางนี้นะคะทุกคน ถามว่าอะไรทุกอย่างมันหนักไหมหนัก ทำงานก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยยืนขาแข็งทั้งวัน อายุสี่สิบกว่าแล้วทุกคนเอาคิดดูว่าถ้าถ้ามากกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นยืนจนเป็นขาเป็นตะเกียบอย่างเงี้ยต่อวันนะ คิดดูนะคะ ขานี่จะเดินแทบไม่ออกแล้ว แต่ก็ต้องทำใจ เพราะกำไรชีวิตเรามันไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขานะคะเราก็ต้องมานั่งต่อลมหายใจตัวเองอีก เนาะ ยังไงก็ตามนะทุกคนนะขอให้มีความรักนะ รักตัวเองรักเพื่อนฝูงเนี่ยแหละ ไม่จำเป็นต้องไปรักเยอะแต่คือให้คำว่าความรักที่สาวสว่างพูดถึงเนี่ยมีความพอดีแล้วก็ความดีในตัวมัน แค่นั้นเป็นพอ ไม่ใช่ว่ารักเพื่อนก็ไปถลุงเงินให้เพื่อนอะไรทำนองนี้ไม่ใช่นะไม่ได้เกี่ยวกันเลย นะคะฝากไว้ให้คิดทุกคนไปละสาวสว่างจะต้องได้เข้าสวนแล้ว เดี๋ยวไว้คุยกันต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ